โป๊ะแตกเนี่ยคือวันที่ 24 นะครับผมเดือนมกราที่ว่าลูกแชร์ต้องได้ทั้งหมด 5 วงในวันเดียวกันนะครับ แล้วก็เท้าก็ติดต่อได้
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเห็นว่าในแต่ละครั้งนะคะที่ในแต่ละวงอะเหมือนมีมือผีเข้าไป
ใช่ครับ
หายยังมากกว่า100 ล้านแน่ เพราะนี่แค่ผู้เสียหายเบื้องต้นที่มาทุกคนก็เสียหายกันหมด
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องให้ทางกองปราบเขาเร่งรัดคดีให้นิดนึง
ผู้เสียหายคาดว่ามีจำนวนกี่คนคะในกลุ่มอะค่ะ
ร้อยกว่าคนประมาณ100 กว่าคนครับ
100 กว่าคน
ใช่แต่ว่าวันนี้ที่มาก็ประมาณ
ความเสียหายประมาณ100 ล้าน
50 คนนะครับ
ค่ะ
ท่านแชร์ร่ำรวยเงินทองนะครับผมเขาแชร์ชื่อคุณปฏิธรนะครับผูกจีนนะครับเป็นเขาแชร์ชื่อเดียวนะครับ
ลักษณะของการหลอกลวงเป็นยังไงบ้างคะที่
ลักษณะการหลอกลวงก็คือว่าเชิญคนที่มาเล่นแชร์นะครับทั้งคุณรู้จัก
ขอ ความเป็นธรรมครับ เนื่องจากคดียังไม่มีความคืบหน้า แล้วคาดว่าการเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณ100 กว่าล้าน ผู้เสียหายก็ประมาณเป็นร้อยคน ก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยรวบรวมเอกสารทั้งหมด เข้ามาร้องที่กองปราบเพื่อให้สืบเส้นทางการ